สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเข้มนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเข้มจะพาไปชมการปรับกระจกมองข้างนะครับมันย้ายตำแหน่งไปปรับ อยู่อีกจุดหนึ่งเราไปดูกันว่าปรับตรงไหนตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาในตัวรถ Ranger XLT แล้วนะครับผมอ่ะปุ่มปรับกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ที่แผงประตู ใกล้ๆกับตัวกดกระจกเลยนะครับอ่ะทีนี้จะปรับยังไงนะครับ สมมุติว่าเราอยากปรับกระจก มองข้างด้านขวามือนะครับให้เรากดที่ตัวนี้ครับ นี่มันจะมีไฟขึ้นแบบนี้ อ่า จากนั้นนะครับให้เรากดที่ตัวลูกศรสี่จุดนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ พอใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมก็กดปิดได้เลยครับให้ไฟมันหายไป แค่นี้เองครับการใช้กระจกมองข้างเนาะซ้ายขวาก็เลือกเอาได้เลยนะครับ อ่ะนะครับการปรับกระจกมองข้างไม่ยากเลยนะครับผมได้ย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่ด้านแผงประตูแค่นั้นเองนะครับวันนี้เข้มก็มีทริคดีๆมานำเสนอแค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้ามีทริคอะไรดีๆมานำเสนออีกเนี่ยพบกันได้นะครับในเพจ Ford Ek Chanthaburi หรือช่อง YouTube นะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ